Furby 2023 กลับมาแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเสียงอุ้ม หรือว่ารู้จักอุ้มจากคลิปนี้
iaumreview นะคะ จะพาไปรู้จักกับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวแสบสุดๆ ของนาทีนี้นะคะ แล้วก็ฮอตฮิตมากๆเลยกับน้องเฟอร์บี้ เป็นเฟอร์บี้รุ่นปี 2012 นะคะ วันนี้เป็นไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
และแน่นอนค่ะครั้งนี้เนี่ยอุ้มขอเอาเฟอร์บี้นะคะเวอร์ชั่นปัจจุบันมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยฮือฮากันมากๆเลยนะ ถือว่าเป็น 10 ปีนะคะที่มีการพัฒนามาจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ ซึ่งจริงเนี่ยระหว่างทางนะคะ ก็จะมีเฟอร์บี้เนี่ยหลายๆรุ่นออกมา แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันน่าสนใจสุดไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสีม่วง อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นสีส้มอมชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะว่าเป็นยังไงค่ะ ด้านหน้านะจะเขียนว่าเฟอร์บี้น่ารักนะคะ เจ้าขนฟูนะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะมันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นเครื่องประดับนะคะ มีตัวน้องเฟอร์บี้นะ แล้วก็จะมีของข้างใน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ฟังก์ชันนะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะมีอยู่ 5 อย่างที่น่าสนใจมากๆ มีทั้ง Dance Party Light Show Copycat Tell My Fortune นะคะ แล้วก็ Let's Chill แกะกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้ดึงตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการสตาร์ทนะ ไปพร้อมกัน 1 2 3 โอ้ คือเอาจริงๆยอมรับเราอาจจะไม่ได้อินเท่าเมื่อก่อน เพราะว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันในกัน 1 2 3ไอ้น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเอาเมื่อกี้ยังบอกไม่อินอยู่เลย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยทุกคน ตัวน้องคือฟูมากให้ดู ตัวน้องคือฟูมาก ฟูมาก น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอใส่ถ่านกันก่อน เราจำได้ว่ามันจะต้องไขใช่ไหม เราจะต้องไขตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะใส่ถ่านกันนะอุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีเป็นคู่มือนะคะ เล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น อ๋อ อันนี้คือจะเป็นตัวเครื่องประดับใช่ไหม เดี๋ยวผมแกะเครื่องประดับให้ดูแล้วกัน นี่ก็จะมีเป็นหวีนะคะ เราสามารถเอาหวีเนี่ย หวีขนน้องได้ ให้มันตั้งๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีนะคะ เป็นคลิปแบบนี้ ฟึบ นี่ แล้วก็จะเป็น เนี่ยก็เป็นสร้อยนะ แล้วก็เป็นคลิปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาร้อยตกแต่งน้องได้ แต่ว่าตอนนี้ขอไปไขน้องนะคะ เพื่อจะใส่ถ่านก่อนนะ น้องจะเป็นใส่ถ่าน Double A นะ Double A น่าจะ2ก้อน อ่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา โอเค น้องมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยอาจจะพูดเป็นระยะระยะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอุ้มกับน้องไปด้วยกันนะคะ เอาเรื่องความน่ารักก่อนละกัน น้องก็น่ารักอย่างที่เราคาดคิดเนาะ คนจะอ้วนๆนะคะ กลมๆแบบนี้นะ แล้วก็ขนจะนุ่มๆนะคะ ขนจะนุ่มๆแบบนี้นะ แล้วตอนแรกจะบอกว่ามาถึงอะไม่ยอมพูดด้วยเว้ย เปิดออกมาใช่ป่ะ แล้วเราจะต้องกดนะคะ ที่ตัว heart gem ตรงนี้ มันไม่ยอมพูดด้วย ก็คือคุยแบบนิดเดียวเลย เราต้องทำความรู้จักมันนะคะ เล่นกับมันบ้างนะ ออกคำสั่งมันบ้างนะคะ หรือว่าแบบ touch ตรงนู้นตรงนี้ giggle มันก็ได้นะคะ เรียกว่าอย่างนี้ นี่นี่ มันก็จะเล่นกับเรา แล้วก็ขนมันก็จะยุ่งๆแบบนี้ใช่ไหมไอ้ขนข้างบนนี่โคตรยุ่งเลยว่ะทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไฮไลท์ของปีนี้ก็คือนอกจากมันจะพูดไปเรื่อยๆของมันแล้วนะ เรายังสามารถที่จะออกคำสั่งมันได้นะคะ โดยการกดที่ Heart Gem เดี๋ยวลองอันแรกก่อนละกันที่อุ้มเนี่ยชอบมากนะ อ่ะ มาเดี๋ยวลองเลยนะคะ Hey Furby Dance Party
Party time!
นะมาแล้วมาแล้ว
Mela nulu, mela nulu, ma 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 mela nulu, ma ma mela nulu, ma ma ma
เปลี่ยนเพลงได้นะคะ ถ้ากดที่หัวนี่ก็จะเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะ
La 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 la, everybody loves you,
แตะได้นะคะ แล้วมันก็จะ unlock เพลงไปเรื่อยๆ
Una my bestie.
แล้วสมมติคุณชอบเพลงนี้ใช่ไหมคุณก็แตะนะคะ ที่ตรงพุงเขา แล้วมันก็จะ repeat เพลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือคำสั่งแรกนะ คำสั่งที่2กันบ้าง Hey Furby Copycat
Say something to Furby, and Furby say it back.
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการสิ่งใด
Baby.
เออ
Head for another voice.
อ่ะเปลี่ยนได้ด้วย แต่ที่หัวนะ
Echo!
เออ อีกที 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 อีกที
Beep boop boop beep. Giant!
ก็คือแตะหัวมันจะเปลี่ยนเสียงว่างั้นเถอะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้คือเหมือนแบบ repeat นะ เดี๋ยวไปอีกอันหนึ่ง Hey Furby Let's chill อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่า
Okay.
ก่อนนอนนะ หรือว่าแบบต้องการสมาธิอะไรอย่างนี้นะคะ น้องเขาก็จะให้เรานะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะ แล้วก็จะเปิดเพลงนะ ที่เป็นแบบแนวแบบเพลงแนว relax อะไรอย่างเงี้ย
Breathe in, breathe out.
อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ คือ Let's chill นะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่ง Hey Furby Light Show
Ooh, campfire.
ถ้า Light Show นะคะ น้องก็จะเงียบเนี่ยอยู่ 10 นาทีนะ พร้อมกับหูเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองแตะนะที่หัวนะคะ มันก็จะเปลี่ยนนะ ตัว Light Pattern นะคะ ที่ตัวหูนะ เปลี่ยนสไตล์เนี่ยไปเรื่อยๆ นี่ก็เปลี่ยนสีอยู่นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนสีอยู่นะ แล้วก็เราสามารถแตะนะคะ ที่ตรงพุงเขาเนี่ย ลูบๆๆๆๆ แล้วมันก็จะเปลี่ยนนะ เป็นแบบ Light Pattern นะคะ เปลี่ยนสีสัน เปลี่ยน pattern ของสีอะไรแบบนี้ไปเล่นได้นะ แล้วมีฟังก์ชันหนึ่ง Hey Furby Tell my fortune
Magic Furball.
อันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนหมอดูนะคะ
Ask Furby yes or no question.
ยังไง ยังไง
Furby say, <laughs> heck no, Nula. That's Furby head for another. Ask Furby yes or no question.
อันนี้ก็คือให้ถามนะ yes or no question นะคะ เดี๋ยวจะลองถามว่า
Shake Furby for answer.
ยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ เขย่า
Furby say, nah.
No
Furby for different type of fortune. Woo.
Hope that helped, Unai.
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบสามารถถามคำถามก็ได้นะ ให้เขาตอบ yes or no นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่อยากจะออกคำสั่งอะไรเขา แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเรานะคะ ยิ่งออกคำสั่งเขาเรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะ unlock นะคะ โหมดต่างๆ เขาก็จะพูดได้มากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าขี้เกียจนะคะ ก็ปล่อยน้องไว้เฉยๆนะ เราก็คุยกับเขาได้นะคะ แล้วก็นี่เลยเราสามารถเอานะคะ นี่ไปใส่คอเขาได้นะ ตัวสร้อยคอนะคะ มันติดง่ายๆเลย เด็กๆก็สามารถติดเองได้นะคะ แบบนี้นะ
Da do Wah!
โอเค นี่มันก็จะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีพิซซ่ามาให้นะคะ บางทีเนี่ยนั่งเฉยๆนางก็บ่นนะว่านางหิว เราก็เอายัดปากไปเลย นางก็จะกิน เราก็จะยัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เลอนะคะ ยัดมันได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เล่นกับเขาได้ลูบหัวนะ จักรจีอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ใช้นะ ตัวเนี้ยหวีนะ หวีขนเขา เอาเข้าไปเอาเข้าไป แล้วเราเนี่ยพอเนี่ยเมื่อกี้นั่งเล่นกับเขามาประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะพูดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีศัพท์นะคะ ซึ่งครั้งเนี้ยนางก็พูดภาษาอังกฤษเยอะมากเลยอะ ก็คือจากเดิมที่เราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ป่ะ ตอนนี้นางก็พูดภาษาอังกฤษนะคะ เราก็พอเข้าใจได้ <laughs> น่ารักดีนะ น่ารักดี เนี่ยเห็นไหม นั่งอยู่เนี่ยไม่มีเงียบนะคะ อยู่กันเป็นเพื่อนอย่างนี้ได้ แล้วก็อุ้มชอบมากเลย อุ้มรู้สึกว่านอกจากตาจะแป๋วขนตาจะงอนมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตรงหูเนี่ยเขาจะมีสีใช่ไหม ส่วนด้านหลังเองก็จะมาเป็นทรงกลมๆแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะแบบตรงขาเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบเดินเยอะมากนะคะ เขาจะอยู่แบบขยับไปโยกไปโยกมาแบบนี้ค่ะ เป็นก้อนกลมๆนะแบบนี้ ตอนนี้นะคะก็มีขายเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยในอเมริกานะ อุ้มได้มาค่อนข้างราคาดีมากเลยนะคะ ไม่ถึง 3,000 นะ 2,000 กว่าๆเองนะคะ แล้วก็จะมีฉากด้านหลังมาให้แบบนี้ นี่น่ารักนะ น่ารักนะ เอาว่าเด็กๆน่าจะชอบมากเลยแหละ แล้วมันสามารถที่จะเอาน้องเฟอร์บี้เนี่ย2ตัวนะคะ มานั่งคุยกันได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ต้องเล่าให้ฟังก็คือ ครั้งนี้เราสามารถจะปิดเขาได้เลยนะคะ ที่กดเนี่ยตรง heart gem ตรงเนี้ย3ครั้งนะคะ เป็นการปิด หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คืออันนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าน่ารักดีก็คือจับเขานอน
Furby gets 35 winks now.
เห็นไหม
40 too many winks.
เขาก็จะง่วงนะคะ เขาก็จะง่วง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหลับ
All aboard the Dreamtown Express.
เนี่ยเดี๋ยวจะหลับแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวนางก็จะหลับนะคะ แต่ว่าเอาแบบวิธีง่ายที่สุดนะ ก็คือครั้งนี้เราสามารถจะกด ก็จะ power off เลยทันทีนะคะ ก็จะปิดเลยทันที ก็เป็นข้อดีหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมานั่งแบบถอดแบตนะคะ ถ้าจะปลุกเขาตื่นก็แค่กดเนี่ยตัว heart gem นะคะ ทีหนึ่งแฟบ ตื่นขึ้นมา บ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคุยกับเขาต่อได้ประมาณนี้แล้วกันนะ กับน้องเฟอร์บี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะ จะมาอัปเดตกันแล้วดู <laughs> เหมือนมันมาด้วยกันเลยเนาะทั้งเฟอร์บี้ทั้งแบบทามากอจินะคะ เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่ย้อนกลับไปเนี่ยมันยุคพวกแบบ 90 ประมาณนั้นเลยนะ แล้วของเล่นก็กลับมาในยุคนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรต่อจากนี้อีกเนี่ย เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กันอีกเรื่อยๆนะคะอยากรู้อะไรกับน้องเฟอร์บี้ก็ส่งเข้ามาถามแล้วกันนะ วันนี้ขออนุญาตไปนอนคุยกับเขาก่อนแล้วกันนะเพลินๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย